สวัสดีครับ ต่ายหมากฮอสครับ คลิปนี้ก็พิเศษหน่อยครับ เจอแต้มเกือบ สองพัน นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ตอนนี้ก็อันดับที่สี่หรือที่ห้านะครับ ของขั้นเทพ เดินก่อนเปิดเป็นหมากมาตรฐานครับ คู่ต่อสู้เล่นสามเรียงนะครับ ดาวกระจาย คู่ต่อสู้ทิ้งล่มครับ จังหวะนี้เสียเวลาคิดนานไปหน่อยครับ เลือกเดิน สามสิบ ยี่สิบห้า คู่ต่อสู้ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ก็ยังลังเลครับลังเล ตัวนี้ดีกว่าครับ คู่ต่อสู้ยังเข้าฮอตไม่ได้ ไล่กินครับ ก็เป็นหมาก ห้า ตัวนะครับกับ สาม ตัว ดูจังหวะนี้นะครับ ตรงนี้ผมแตะเบี้ยนะครับ จะเดินเก้าไปห้านะครับ คิดว่าตัวเองเดินไปแล้วนะครับ ก็มาลุ้นคู่ต่อสู้ ครับมาดูอีกที อ้าวหมดเวลานะครับ แพ้ยังงงๆอยู่ครับ จังหวะเราเดินเก้าไปห้า ถ้าคู่ต่อสู้เดินเบี้ยนะครับ เราก็จะโยนเบี้ยให้ กินแล้วเข้าฮอตนะครับ ตรงนี้ก็ยังเสมอกันอยู่ แต่พลาดนะครับ หมดเวลาซะก่อน กระดานที่สองคู่ต่อสู้เดินเป็นหมากมาตรฐานนะครับ รับด้วยทรงห้าแต้มครับ ตรงนี้ก็เจาะสองนะครับลงไปเลย โยนให้กินครับ ก็ต่อไปเลยครับ ถ้าฝืนนะครับ ดูแล้วเป็นรองครับ กระดานนี้ก็เสมอกันครับ สรุปว่า แพ้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ